เดี๋ยวไปติดตามกันต่อครับ มีข่าวเรื่องของแอปพลิเคชัน โรบินฮู้ด นะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะยกระดับกลายมาเป็น Super App ของสัญชาติไทยนะครับ โดยทาง โรบินฮู้ด ครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Food Delivery สัญชาติไทยนะครับ และบริการด้านการท่องเที่ยวออนไลน์แบบครบวงจรครับ ล่าสุดได้มีการประกาศจับมือกับ Accenture นะครับ ซึ่ง เอคเซนเชอร์ ซอง นะครับ ปูทางสู่การเป็น Super App สัญชาติไทย ด้วยการเปิดธุรกิจโฆษณาดิจิทัลบนแพลตฟอร์ม โรบินฮู้ด นะครับ หรือว่า Robinhood Advertising โดยมีหัวใจสำคัญอยู่ที่การนำข้อมูลเชิงลึกและเทคโนโลยีการวิเคราะห์ มาช่วยสนับสนุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำ digital marketing บนแพลตฟอร์ม โรบินฮู้ด ครับ โทมัส มอริเซนนะครับกรรมการผู้จัดการของ Accenture ซอง ครับประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็บอกว่าความร่วมมือในการนำเสนอบริการพื้นที่โฆษณาดิจิทัลบนแพลตฟอร์มของ โรบินฮู้ด ในครั้งนี้ เป็นการนำเอาขีดความสามารถด้านเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และข้อมูลมาช่วยสนับสนุนให้ โรบินฮู้ด นั้นสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็สนับสนุนความมุ่งมั่นของ โรบินฮู้ด ในการมุ่งสู่การเป็น Super App สัญชาติไทยที่ให้บริการครอบคลุมมากกว่า Food Delivery ครับ คุณเสียนาล่ำซำนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Purple Ventures จำกัดก็บอกว่าความร่วมมือระหว่าง โรบินฮู้ด กับ Accenture ซอง นะครับจะช่วยขยายการให้บริการของ โรบินฮู้ด ในการนำเสนอประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้งาน นอกจากนี้ก็เพื่อนำเสนอบริการใหม่ๆ แก่กลุ่มนักการตลาดที่มีความสนใจลงสื่อโฆษณาดิจิทัลบนแพลตฟอร์มของ โรบินฮู้ด ครับ เพื่อเป็นการเพิ่มการเข้าถึงกลุ่มนักการตลาดที่มีความสนใจ โรบินฮู้ด ก็เลยได้แต่งตั้ง 3 Media Agency แถวหน้าของเมืองไทยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Group M นะครับ มี Dentsu International นะครับ แล้วก็มี Entravision Media Donut ประเทศไทยนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายโฆษณาอย่างเป็นทางการของ Robinhood Advertising ครับ
เป็นทั้งโอกาสทางการตลาดที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มนะคะ ช่องทางในการใช้บริการให้กับลูกค้า และก็คุณผู้ชมอีกด้วยแหละค่ะ